วันนั้นฉันถูกยามผลักออกจากบริษัทเหมือนคนไม่มีค่า ทั้งที่ที่แห่งนั้นคือที่ที่ฉันสร้างมันมากับมือ ไม่มีใครรู้เลยว่าคนที่พวกเขากำลังไล่ คือเจ้าของคนใหม่ของบริษัทนี้ แต่พวกเขาจะได้รู้ ว่าความเงียบของฉันในวันนั้น คือจุดเริ่มต้นของการล้างแค้นที่ไม่มีใครคาดคิด เพราะบางครั้ง คนที่ถูกเหยียบต่ำสุด อาจเป็นคนเดียวที่ถือกุญแจเปลี่ยนชะตาของทุกคนได้ เช้าวันนั้นฟ้าครึ้มเหมือนมีอะไรบางอย่างจะเกิดขึ้น ฉันถือร่มเดินตรงไปยังบริษัทที่ฉันเคยทำงานอยู่ สายฝนโปรยลงมาช้าๆเสียงฝีเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ชื้นเย็น กลิ่นน้ำฝนผสมกลิ่นควันรถยนต์อบอวลในอากาศ ฉันยืนมองตึกสูงสีเทาที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง วันนี้มันกลับดูเย็นชาและห่างเหิน ประตูหมุนหน้าตึกสะท้อนภาพฉันในเสื้อกันฝนซีดๆในมือฉันถือเอกสารสัญญา สัญญาที่ทำให้ฉันกลายเป็นเจ้าของคนใหม่ของที่นี่ แต่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้เลย ยามหน้าอาคารมองฉันตั้งแต่หัวจรดเท้า แววตาเขาเต็มไปด้วยความระแวง จะไปไหนครับเขาถามเสียงแข็ง ฉันยิ้มบางๆ ฉันมีธุระกับผู้บริหารค่ะ เขาเหลือบมองร่มในมือฉัน แล้วพ่นลมหายใจใส่เหมือนรำคาญ คนอย่างคุณไม่มีนัดแน่ กลับไปเถอะอย่าสร้างปัญหา ฉันนิ่ง หัวใจเต้นแรงในอก เสียงฝนตกหนักขึ้น หยดน้ำไหลผ่านหน้าผาก เย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนถูกเฉือน ฉันแค่ขอเข้าไปคุย ฉันพูดเสียงเรียบ แต่ยามกลับตวาดลั่น ผมบอกว่าออกไป มือหยาบของเขาผลักที่ไหล่ฉัน แรงจนกระเป๋าเอกสารถูกกระชากหลุดจากมือ กระดาษสีขาวปลิวว่อนท่ามกลางสายฝน แผ่นหนึ่งตกลงตรงหน้ารองเท้าของเขา เขาก้มลงมอง ตัวหนังสือบนหัวเอกสารสะท้อนในแสงฟ้าแลบ สัญญาซื้อกิจการบริษัทรัตนทรัพย์กรุ๊ป ใต้ลายเซ็นนั้น คือชื่อของฉัน ฉันเงยหน้าขึ้น สายตาสบกับเขา ริมฝีปากฉันคลี่ยิ้มช้าๆ เขาถอยหลังหนึ่งก้าว สีหน้าซีดลงทันที ฝนยังคงเทกระหน่ำ แต่ตอนนั้นเอง ความเงียบระหว่างเรากลับหนักอึ้งกว่าสายฝนทั้งเมือง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเหนือศีรษะ แสงวาบสีขาวแล่นผ่านม่านฝน ใบหน้าของยามคนนั้นซีดเผือดริมฝีปากสั่น เขาก้มลงมองเอกสารอีกครั้งเหมือนไม่เชื่อสายตาตัวเอง คักคุณเป็น เสียงเขาสั่นเครือ ฉันก้าวเข้าไปช้าๆ รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นน้ำดังแฉะแฉะ กลิ่นโคลนกลิ่นฝนกลิ่นเหล็กจากประตูเก่าผสมกันจนหายใจติดขัด ใช่ค่ะฉันพูดเสียงเรียบแต่แฝงแรงกดดัน ฉันเป็นเจ้าของคนใหม่ของบริษัทนี้ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและสำนึกผิด เขารีบก้มหน้าลงจนหมวกกันฝนแทบหล่น ผม ผมไม่รู้จริงๆครับ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ แต่คุณตั้งใจผลักฉันออกไปใช่ไหม เสียงของฉันดังแทรกเหนือเสียงฝน เย็นชาแต่หนักแน่นจนเขาชะงัก มือที่ถือกระบองของเขาสั่นจนแทบหลุดจากนิ้ว ฉันก้มลงเก็บเอกสารที่เปียกชุ่ม กระดาษยับเยินแต่ตัวหนังสือยังชัดเจน ทุกลายเซ็นทุกตราประทับคือเครื่องยืนยัน ว่าฉันไม่ใช่พนักงานตัวเล็กๆที่เคยถูกใครเหยียบย่ำอีกต่อไป เมื่อฉันเงยหน้าขึ้น ประตูอัตโนมัติของบริษัทเปิดออกอย่างช้าๆ แสงไฟข้างในอบอุ่นตัดกับความมืดของสายฝน ฉันก้าวเท้าเข้าไปโดยไม่มองกลับ พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า กลิ่นน้ำหอมราคาสูงในล็อบบี้ลอยคลุ้ง เสียงพนักงานพูดคุยกันเบาๆ จนกระทั่งทุกคนเงียบลงเมื่อเห็นฉันเดินเข้ามา สายตานับสิบคู่จับจ้อง บางคนกระซิบบางคนขมวดคิ้ว ผู้จัดการฝ่ายบุคคลที่เคยเป็นหัวหน้าฉันเดินตรงเข้ามา รอยยิ้มเยาะยังติดอยู่บนใบหน้าเหมือนเดิม เธอเข้ามาทำไมเขาพูดเสียงต่ำ พนักงานเก่าคนอื่นเขายังรู้กาลเทศะมากกว่าเธออีก ฉันยกเอกสารในมือขึ้นช้าๆ แสงไฟสะท้อนกับโลโก้บริษัทบนหน้ากระดาษ ฉันไม่ได้กลับมาในฐานะพนักงาน เขาหัวเราะ งั้นเธอจะกลับมาในฐานะอะไรล่ะ ฉันมองตรงไปในตาเขา ความเงียบกินเวลาหลายวินาที ก่อนที่ฉันจะเอ่ยช้าๆ เสียงแต่ละคำชัดเจนจนได้ยินแม้เหนือเสียงเครื่องปรับอากาศ เจ้าของบริษัทคนใหม่ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที ยิ้มบนใบหน้าหายวับเหลือเพียงความตกตะลึง พนักงานรอบข้างเริ่มพึมพำเสียงซุบซิบดังทั่วโถง หญิงสาวที่เคยถูกดูถูก เคยถูกไล่ออกด้วยข้อหาไม่เหมาะสมกับที่นี่ วันนี้กลับยืนอยู่ตรงกลางห้อง ในฐานะผู้ที่ถืออำนาจสูงสุดเหนือทุกคน ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นกาแฟร้อนจากมุมพักพนักงานลอยมาปะทะจมูก มันทำให้ฉันนึกถึงวันสุดท้ายก่อนถูกไล่ออก วันนั้นฉันร้องไห้ตรงมุมห้องนี้ ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่เหลียวมอง แต่วันนี้ ทุกสายตาไม่อาจละไปจากฉันได้อีก ผู้จัดการคนนั้นพูดไม่ออก มือเขายังถือแฟ้มงานค้างอยู่กลางอากาศ เสียงฝีเท้าของฉันดังสะท้อนในล็อบบี้ ขณะที่ฉันเดินตรงไปยังลิฟต์ชั้นบนสุด ทุกก้าวคือการชำระบัญชีในใจ ทุกเสียงหัวเราะเยาะในอดีตกำลังค่อยๆแหลกสลายใต้ส้นเท้าของฉัน และเมื่อประตูลิฟต์ค่อยๆปิดลง ฉันเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก น้ำฝนยังเปียกเสื้อผ้า แต่ในดวงตาคู่นั้น มีเพียงแสงแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่มีใครหยุดได้อีกต่อไป เสียงติ้งเบาๆดังขึ้นเมื่อประตูลิฟต์เปิดออก ฉันก้าวเข้าสู่ชั้นบนสุดของตึก ชั้นที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นต้องห้ามสำหรับพนักงานระดับล่างอย่างฉัน พื้นพรมสีแดงเข้มถูกดูแลอย่างดี กลิ่นเครื่องปรับอากาศผสมกับกลิ่นไม้ขัดเงาใหม่ มันเย็นจนรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในห้องที่ไร้วิญญาณ ฉันมองไปรอบๆ ภาพถ่ายของอดีตผู้บริหารแขวนเรียงรายบนผนัง ทุกภาพคือคนที่เคยเดินผ่านฉันโดยไม่หันมามอง บางคนหัวเราะใส่ฉันในวันที่ถูกให้ออก แต่ตอนนี้ ชื่อของพวกเขาอยู่ใต้คำว่าอดีตทั้งหมด ประตูกระจกบานใหญ่สุดทางเดินเปิดออกอย่างช้าๆ ภายในคือห้องประชุมใหญ่ โต๊ะไม้โอ๊กยาวเหยียดวางเรียงเก้าอี้หนังสีดำ ผู้บริหารสิบกว่าคนกำลังนั่งรอประชุม เสียงพวกเขาหยุดลงทันทีที่ฉันเดินเข้าไป ชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเทาเข้มมองฉันด้วยแววตาแปลกใจ ขอโทษนะครับคุณเป็นใคร ฉันเดินไปวางเอกสารลงกลางโต๊ะ เสียงกระแทกเบาๆดังขึ้นในห้องที่เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจ ฉันชื่ออัญชัน ฉันตอบเรียบๆ เจ้าของใหม่ของที่นี่ ทุกสายตาเบิกกว้าง มีเพียงเสียงเก้าอี้เลื่อนเบาๆดังขึ้น ชายวัยกลางคนคนหนึ่งหัวเราะเยาะ คุณกำลังล้อเล่นใช่ไหมบริษัทนี้ไม่ใช่ของเล่นนะ ฉันยื่นเอกสารไปตรงหน้าเขา นี่คือสัญญาซื้อกิจการที่ลงนามถูกต้องตามกฎหมาย เขารับไปอย่างไม่เชื่อแต่เมื่อสายตาอ่านผ่านชื่อเจ้าของเดิม ริมฝีปากเขาค่อยๆปิดลง ดวงตาที่เคยมั่นใจกลับสั่นไหว คุณ เขาเริ่มพูด แต่เสียงของฉันแทรกขึ้นทันที ตั้งแต่วันนี้ไปทุกอย่างในบริษัทนี้จะไม่เหมือนเดิมอีก ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง นาฬิกาแขวนผนังเดินต่ออย่างช้าๆ เสียงติ๊กติ๊กดังชัดในหัวฉันเหมือนนับถอยหลังอดีตที่เคยเจ็บปวด ฉันหันไปมองรอบห้อง ผนังกระจกใสบานใหญ่เผยให้เห็นวิวเมืองในสายฝน หยดน้ำไหลช้าๆลงตามกระจกเหมือนรอยน้ำตาของใครบางคน แต่ฉันไม่มีน้ำตาเหลืออีกแล้ว ฉันนั่งลงบนเก้าอี้หัวโต๊ะ ตำแหน่งที่ครั้งหนึ่งฉันเคยจินตนาการไว้ไกลเกินเอื้อม มือวางบนโต๊ะไม้เรียบเย็น สัมผัสนั้นทำให้ฉันนึกถึงคืนที่ต้องกินข้าวกล่องเย็นๆอยู่หน้าห้องพักเก่าๆหลังถูกไล่ออก วันที่ต้องนอนทั้งน้ำตาและสาบานกับตัวเองว่าจะกลับมาอีกครั้ง และตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว กลับมาในฐานะที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่ำได้อีก ผู้บริหารบางคนเริ่มพึมพำเบาๆ เป็นไปไม่ได้ ใครขายกิจการนี้ให้เธอ เธอเอาเงินมาจากไหน หรือว่าเธอเป็นหุ่นเชิดของใคร ฉันเงยหน้าขึ้น ไม่ต้องสงสัยค่าเงินทุกบาทเป็นของฉัน จากหยาดเหงื่อและน้ำตาที่พวกคุณเคยเหยียบย่ำไว้ แสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่างส่องเข้ามา ใบหน้าของฉันสะท้อนอยู่ในกระจกใส ดวงตาเยือกเย็นแต่ลึกลงไปเต็มไปด้วยเพลิงแห่งการแก้แค้น ฉันลุกขึ้น ฉันไม่มาเพื่อแก้แค้น ฉันพูด แต่เพื่อให้ทุกคนที่เคยมองข้ามฉันรู้ว่าคนอย่างฉัน ไม่มีวันถูกเหยียบซ้ำอีก ประตูห้องเปิดออก เสียงฝีเท้ายามเมื่อครู่ดังขึ้นอีกครั้ง เขาเดินเข้ามาช้าๆก้มศีรษะแต่ไม่กล้ามองหน้า คุณอัญชัน ผมขอโทษครับ ผมไม่รู้จริงๆ ฉันหันไปมองเขา ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความกลัว ฉันยื่นมือไปแตะบ่าของเขาเบาๆ จำไว้นะอย่าตัดสินใครจากสิ่งที่ตาเห็น เขาพยักหน้าช้าๆดวงตาเริ่มแดง ขณะเดียวกันพนักงานทั้งบริษัทเริ่มรู้ข่าว เสียงกระซิบเสียงกรีดร้องเบาๆดังไปทั่วตึก หญิงสาวคนหนึ่งที่เคยเป็นเพื่อนร่วมงานฉันเดินมาหยุดหน้าห้องประชุม เธอมองฉันด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ อัญชัน นี่เธอจริงๆเหรอ ฉันยิ้มบาง ใช่ฉันเอง เธอยกมือปิดปากน้ำตาเริ่มไหล ฉันมองเธอแล้วมองออกไปยังเมืองที่ฝนยังคงตก เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับฟ้ากำลังประกาศบางสิ่งที่สำคัญ และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่า นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่มันคือการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่จะทำให้ทุกคนในที่แห่งนี้ ไม่มีวันลืมชื่อของอัญชันอีกต่อไป เสียงฝนยังคงกระหน่ำอยู่ด้านนอกอาคาร ท้องฟ้ามืดครึ้มจนแทบมองไม่เห็นปลายตึกตรงข้าม หยดน้ำจากชายคาไหลรินลงมาตามกระจกราวกับโลกภายนอกกำลังร้องไห้ให้กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ฉันยืนนิ่งอยู่ริมหน้าต่างมองเมืองที่เคยทำให้ฉันรู้สึกเล็กจ้อย วันนี้เมืองนั้นอยู่ใต้เท้าฉัน เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น เชิญข้าฉันเอ่ยโดยไม่หันกลับไป ผู้จัดการฝ่ายบุคคลคนเดิมเดินเข้ามาอย่างเกรงใจ ใบหน้าเขาไม่มีรอยยิ้มอีกต่อไปมีเพียงความกังวลและความกลัวที่ซ่อนอยู่ คุณอัญชันครับผมอยากจะพูดเรื่องวันนั้น น้ำเสียงของเขาเบาหวิว ผมขอโทษที่เคยพูดจาไม่ดีและ ฉันหันมามองเขา สายตาฉันสงบนิ่งแต่แฝงด้วยบางสิ่งที่เยือกเย็นจนเขาหยุดพูด วันนั้นคุณบอกว่าฉันไม่มีศักยภาพไม่มีอนาคตที่นี่ฉันเอ่ยช้าๆ คุณจำคำตัวเองได้ไหม เขาก้มหน้าไม่กล้าสบตา จำได้ครับ ผมผิดไปแล้ว ฉันเดินเข้าไปใกล้ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นพรมเบาๆแต่ชัดเจน ไม่ต้องขอโทษค่ะ เพราะถ้าไม่มีวันนั้นฉันคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้ เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆสีหน้าฉันเรียบเฉย แต่ในแววตาแฝงประกายความเจ็บปวดที่ซ่อนลึกไว้ในอดีต ฉันยิ้มเล็กน้อยก่อนพูดต่อ แต่จำไว้นะคุณควรเรียนรู้ที่จะมองคนจากสิ่งที่พวกเขาเป็นไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็น เขาพยักหน้าเงียบๆแล้วเดินถอยออกจากห้องไป เสียงประตูปิดลงอย่างเบาแต่สะท้อนก้องในใจฉัน ฉันหันกลับมามองห้องประชุมที่ตอนนี้ว่างเปล่า เพียงไม่กี่ชั่วโมงทุกอย่างเปลี่ยนไป จากคนที่เคยถูกดูหมิ่นกลายเป็นผู้มีอำนาจ แต่ภายในใจกลับรู้สึกแปลกประหลาด ความเย็นชาของชัยชนะมันไม่อุ่นอย่างที่ฉันคิดไว้เลย สายลมพัดแรงจนม่านปลิวเบาๆ กลิ่นฝนผสมกลิ่นไม้จากโต๊ะใหม่ลอยมาตามอากาศ มันพาฉันย้อนกลับไปยังภาพในอดีต วันที่ฉันนั่งอยู่ในห้องเล็กๆข้างหอพักราคาถูก พิมพ์ใบสมัครงานทีละแห่งทั้งที่น้ำตายังไหลอยู่บนแป้นพิมพ์ ฉันจำได้แม่น วันที่โดนไล่ออกฉันยืนอยู่หน้าตึกนี้ ฝนตกหนักพอๆกับวันนี้ แต่ตอนนั้นฉันไม่มีแม้แต่ร่มจะกาง มีเพียงหัวใจที่แหลกละเอียดกับคำดูถูกที่ยังดังก้องในหู เธอไม่เหมาะกับที่นี่หรอก คำพูดนั้นแทงลึกจนฉันไม่เคยลืม ฉันหลับตาสูดลมหายใจลึก ตอนนั้นฉันตั้งใจไว้ว่าจะกลับมาในวันที่โลกต้องมองฉันใหม่อีกครั้ง และวันนี้ฉันก็ทำได้ เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะดังขึ้น ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอคือทนายกิตติ ฉันกดรับสายทันที ครับคุณอัญชันเอกสารโอนกรรมสิทธิ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้คุณถือหุ้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครท้าทายสิทธิ์ได้อีก ฉันยิ้มบางๆ ขอบคุณมากค่ะคุณกิตติ เมื่อวางสายฉันเดินไปที่กระจกอีกครั้ง มองดูท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย แสงจากเมฆที่แตกกระจายออกเผยให้เห็นพระอาทิตย์อ่อนๆหลังฝน แสงนั้นตกกระทบกับกระจกจนเกิดเงาสะท้อนสีทองอุ่น แต่ในวินาทีนั้น เสียงประตูห้องถูกเปิดออกอย่างแรง ชายคนหนึ่งในชุดสูทสีดำก้าวเข้ามาอย่างรีบร้อน ใบหน้าของเขาดูจริงจังจนบรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป คุณอัญชันครับมีเรื่องด่วนครับ มีคนกำลังถือเอกสารอีกชุดหนึ่งมาอ้างว่าเป็นเจ้าของบริษัทตัวจริง หัวใจฉันกระตุกวูบว่าอะไรนะ เขายื่นแฟ้มเอกสารสีน้ำเงินเข้ามา พวกเขามีตราประทับและลายเซ็นของผู้ถือหุ้นเก่า และดูเหมือนว่ามีบางอย่างในสัญญาที่คุณเซ็นอาจถูกปลอมแปลง ฉันชะงัก ความเงียบเข้าครอบงำห้องอีกครั้ง เสียงฝนข้างนอกเริ่มเบาลงเหลือเพียงเสียงหัวใจฉันที่เต้นแรงขึ้นทุกวินาที มือของฉันค่อยๆเอื้อมไปเปิดแฟ้มเอกสารนั้น ข้างในคือสำเนาสัญญาที่มีตราประทับสีแดงเข้ม และลายเซ็นมันเหมือนของจริงทุกประการแต่มีบางอย่างผิดปกติ ริมกระดาษมุมขวาล่าง มีรอยลายเซ็นอีกชื่อหนึ่ง ชื่อที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน สายลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง กระดาษแผ่นนั้นปลิวขึ้นเล็กน้อย ฉันมองมันนิ่ง ในอกเริ่มรู้สึกหนาวเยือก เหมือนทุกอย่างที่เพิ่งสร้างขึ้น อาจกำลังจะพังทลายลงอีกครั้ง มือของฉันสั่นเล็กน้อยขณะถือเอกสารนั้นไว้แน่น ตัวอักษรสีดำบนกระดาษพร่ามัวราวกับกำลังเคลื่อนไหว ฉันรู้สึกเหมือนทุกเสียงในห้องดับหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นแรงจนเจ็บ ใครเป็นคนเอาเอกสารนี้มาฉันถามเสียงเย็น ชายในชุดสูทสีดำกลืนน้ำลายก่อนตอบอย่างระมัดระวัง ชายคนหนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นตัวแทนของผู้ถือหุ้นเก่าชื่อ คุณเดชากร ชื่อที่เขาพูดออกมาทำให้ฉันนิ่งค้าง เดชากร ฉันทวนเบาๆ ชื่อนั้นไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือชื่อของชายที่ฉันเคยไว้วางใจที่สุด คนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุข และเคยให้คำสัญญาว่าจะไม่ทรยศกัน เขามาอยู่ข้างล่างครับ เขาบอกว่าอยากคุยกับคุณโดยตรง ฉันเงยหน้าขึ้นมองกระจก ใบหน้าของตัวเองสะท้อนกลับมา ดวงตาที่เคยแน่วแน่เริ่มสั่นไหว หัวใจฉันเหมือนถูกมือมองไม่เห็นบีบไว้แน่นจนแทบหายใจไม่ออก แต่ฉันไม่สามารถหนีได้ ฉันต้องรู้ ความจริงคืออะไร ให้เขาขึ้นมาฉันพูดเสียงเรียบ แต่ในใจกลับปั่นป่วนเหมือนคลื่นในคืนพายุ ไม่ถึงห้านาทีประตูห้องก็เปิดออก เสียงรองเท้าหนังดังขึ้นทีละก้าว ชายร่างสูงในสูทสีเข้มเดินเข้ามาช้าๆ ใบหน้าเขาดูสุขุมเหมือนเดิม รอยยิ้มที่มุมปากยังอ่อนโยนเหมือนเคย แต่แววตา เย็นชาจนแสบใจ อัญชันเขาเอ่ยชื่อฉัน เสียงเรียกนั้นเหมือนเสียงจากอดีตที่ฉันพยายามลืม คุณมาทำอะไรที่นี่ฉันถาม มือข้างหนึ่งยังถือแฟ้มเอกสารแน่น เขายิ้มบางฉันแค่มาทวงของของฉันคืน ของของคุณ ฉันหัวเราะในลำคอเบาๆ บริษัทนี้เป็นของฉันตามสัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมาย เขาหยิบเอกสารจากกระเป๋าเสื้อสูท สัญญาที่คุณถืออยู่มันถูกจัดการโดยคนของผมเอง ผมปล่อยให้คุณซื้อหุ้นปลอมเพื่อดูว่าคุณจะกล้าไปไกลแค่ไหน เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ คุณหมายความว่ายังไงเดชากร เขาก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าเขาหนักแน่นจนรู้สึกเหมือนพื้นห้องสั่น ผมลงทุนกับคุณตั้งแต่วันแรกที่คุณล้มเหลว ผมช่วยคุณตั้งตัวซื้อหุ้นให้คุณก้าวขึ้นมาแต่คุณกลับประกาศต่อหน้าทุกคนว่าคุณทำได้ด้วยตัวเอง คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงตรงกลางอก ฉันไม่รู้ว่าคุณอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมด แน่นอนสิเขายิ้มเยือกเย็น คุณมัวแต่หลงในชัยชนะของตัวเองจนไม่เคยมองว่าทุกอย่างมันง่ายเกินจริง ฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว โลกทั้งใบเริ่มหมุนช้า ทุกความทรงจำในหัวไหลย้อนกลับมาทีละภาพ วันที่เขายื่นมือช่วยตอนฉันล้ม วันที่เขาเสนอให้ฉันกู้เงินลงทุน วันที่เขาบอกว่าเราเป็นทีมเดียวกัน ฉันเข้าใจทุกอย่างในตอนนี้ เขาไม่ได้ช่วยฉันเพราะหวังดี แต่เพราะเขาต้องการควบคุมทุกอย่าง เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้งจากด้านนอก แสงสีขาวสาดเข้ามาในห้องประชุม เงาของฉันและเขาทาบทับกันบนพื้น เหมือนภาพของอดีตกับปัจจุบันที่กำลังปะทะกัน คุณหลอกฉัน ฉันพูดเสียงสั่น ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรอกอัญชันเขาตอบเรียบ มันคือธุรกิจใครขึ้นสูงเกินไปย่อมต้องถูกดึงกลับลงมา ฉันมองหน้าเขา ใบหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนรัก วันนี้กลายเป็นศัตรูที่ฉันไม่อาจให้อภัย คุณอาจคิดว่าฉันไม่มีวันต่อสู้ได้ ฉันเอ่ยเสียงช้าแต่มั่นคง แต่จำไว้นะเดชากร คุณลืมไปว่าฉันเรียนรู้จากคนอย่างคุณต่างหาก เขาชะงักไปชั่ววินาที แววตาเริ่มเปลี่ยน ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบาๆ หน้าจอปรากฏรายชื่อคุณกิตติ ทนายความ ฉันเปิดลำโพงเสียงทนายดังออกมาอย่างชัดเจน คุณอัญชันครับผมตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้ว สัญญาของคุณถูกต้องทุกประการและเอกสารที่อีกฝ่ายถือ เป็นของปลอมครับ ใบหน้าเดชากรซีดลงทันที เขากระพริบตาถี่เหมือนพยายามไม่แสดงความตกใจ แต่ช้าเกินไปแล้ว ฉันมองตรงไปในดวงตาเขา เกมจบแล้วเดชากร คุณคิดว่าฉันจะไม่มีวันป้องกันตัวเองเหรอ เขานิ่งเงียบ ฝนข้างนอกเริ่มซาลงแต่ความเงียบในห้องกลับหนาวกว่าก่อนหน้า สายตาเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความพ่ายแพ้ เธอเปลี่ยนไปมากอัญชันเขาพูดเสียงต่ำ ใช่ฉันตอบ เพราะคุณทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้ เขาหันหลังกลับเดินออกจากห้องโดยไม่พูดอะไรอีก ประตูปิดลงช้าๆเสียงนั้นดังสะท้อนยาวนาน ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงกลางห้อง มือยังถือเอกสารไว้แน่น แต่ในใจกลับว่างเปล่า ชัยชนะในครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่หวานเลย มันคือรสขมของการเติบโต รสของความเจ็บปวดที่ต้องแลกด้วยความไว้วางใจที่สูญเสียไป ฉันหันกลับไปมองกระจกอีกครั้ง ฝนหยุดแล้ว แสงแดดยามบ่ายเริ่มสาดเข้ามา สะท้อนกับกระจกและภาพสะท้อนของฉันเอง หญิงสาวที่เคยอ่อนแอ ตอนนี้กลายเป็นคนที่ไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันยืนนิ่งอยู่นาน เสียงลมหายใจของตัวเองดังสะท้อนในห้องที่เงียบกริบ เอกสารในมือสั่นเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เพราะความกลัวอีกแล้ว มันคือแรงสั่นจากอารมณ์ที่อัดแน่นทั้งเจ็บทั้งโล่งและทั้งเหนื่อย ฉันเดินไปยังโต๊ะหัวมุมห้อง วางเอกสารลงแล้วหยิบรูปถ่ายเก่าที่ตั้งอยู่บนกรอบไม้ขึ้นมาดู ภาพนั้นถ่ายเมื่อห้าปีก่อน ฉันยืนยิ้มอยู่ข้างเดชากร ด้านหลังเป็นอาคารนี้ในวันที่เพิ่งเปิดใหม่ เรายังเชื่อในความฝันเดียวกัน เรายังคิดว่าความซื่อสัตย์จะพาเราไปได้ไกล แต่ตอนนี้ภาพนั้นกลับกลายเป็นเศษซากของคำโกหก ฉันวางรูปลงอย่างระมัดระวัง แล้วหันกลับมาที่กระจกบานใหญ่ สายตาฉันจับอยู่ที่ถนนเบื้องล่าง ฝนหยุดแล้วจริงๆแต่พื้นยังเปียกเป็นแอ่งน้ำ แสงแดดอ่อนๆสะท้อนบนผิวน้ำเหมือนเมืองทั้งเมืองกำลังเริ่มต้นใหม่ แต่ฉันรู้ดี การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แปลว่าความสงบจะกลับมา เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นหญิงสาวในชุดสูทสีกรมท่าเดินเข้ามา คุณอัญชันคะมีนักข่าวจากหลายสำนักขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของบริษัทค่ะ ฉันหันไปมองเธอ ใบหน้าของเธอดูคุ้นๆ แล้วจู่ๆฉันก็จำได้ เธอคือพนักงานฝึกงานที่ฉันเคยช่วยไว้ในวันที่ฉันยังเป็นพนักงานธรรมดา วันที่เธอร้องไห้เพราะถูกหัวหน้าแผนกตำหนิ และฉันยื่นผ้าเช็ดหน้าให้เธอโดยไม่รู้เลยว่าวันนี้เธอจะกลับมายืนอยู่ตรงนี้ เธอชื่ออะไรนะฉันถาม มิลินค่ะเธอตอบเสียงสั่น หนูไม่คิดเลยว่าจะได้เจอพี่อัญชันในตำแหน่งนี้ ฉันยิ้มบางๆ โลกมันหมุนเร็วกว่าที่เราคิดเสมอ อย่าประมาทวันพรุ่งนี้ของใคร เธอยิ้มกลับแม้ยังมีความประหม่าในดวงตา จะให้หนูตอบนักข่าวว่ายังไงดีคะว่าทำไมบริษัทถึงเปลี่ยนมือเร็วขนาดนี้ ฉันเดินไปที่โต๊ะ หยิบปากกาขึ้นมาหมุนช้าๆในมือ ก่อนพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ บอกพวกเขาไปว่าทุกการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นเพราะความจริง และความจริงไม่เคยแพ้แม้จะถูกซ่อนอยู่ในเงามืดมานานแค่ไหนก็ตาม มิลินพยักหน้าช้าๆแล้วเดินออกจากห้องไป เสียงประตูปิดลงอีกครั้ง ฉันหันกลับมามองรอบห้อง ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันเริ่มเดินสำรวจห้องอย่างช้าๆ มือสัมผัสขอบโต๊ะเก้าอี้หนังสือเล่มเก่าที่วางอยู่บนชั้น ทุกสิ่งล้วนเป็นของคนที่ฉันเคยเกลียด แต่ตอนนี้มันกลับอยู่ในมือฉัน และสิ่งที่ฉันต้องตัดสินใจคือ จะทำอย่างไรกับมันต่อไป ฉันมองเอกสารบนโต๊ะที่ทนายเพิ่งส่งมาให้ เป็นรายชื่อพนักงานทุกคนในบริษัท มีคนหลายร้อยชีวิตที่อยู่ภายใต้ชื่อของฉันตอนนี้ พวกเขาไม่ได้รู้เรื่องราวข้างหลัง ไม่ได้รู้ว่าการเปลี่ยนเจ้าของในครั้งนี้เกือบกลายเป็นกับดัก ฉันสูดลมหายใจลึก ถ้าฉันจะเริ่มใหม่ ฉันพูดกับตัวเอง ฉันจะเริ่มด้วยความถูกต้อง มือฉันวางลงบนโทรศัพท์ นิ้วชี้กดเบอร์ของคุณกิติอีกครั้ง คุณกิติคะช่วยจัดประชุมใหญ่ของบริษัทภายในสัปดาห์นี้ได้ไหมคะ ฉันต้องการเปิดเผยทุกอย่าง ตั้งแต่สัญญาซื้อขายจนถึงเบื้องหลังของเดชากรทั้งหมด เสียงของทนายดังผ่านสายอย่างมั่นใจ ผมจะจัดการให้ทันทีครับ ฉันวางสาย แล้วมองออกไปยังท้องฟ้าอีกครั้ง เมฆเริ่มเปิดออกเห็นแสงสีทองจากขอบฟ้า มันไม่ใช่แสงแห่งชัยชนะ แต่เป็นแสงของการเริ่มต้นจริงๆ ทว่าก่อนที่ฉันจะได้ผ่อนคลาย เสียงโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องดังขึ้น เป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนกดรับสาย เสียงชายแปลกหน้าแผ่วเบาแต่เย็นเฉียบดังขึ้น คุณอัญชัน ระวังตัวด้วยนะครับ คุณคิดว่าคุณชนะแล้วเหรอ หัวใจฉันเต้นแรง คุณเป็นใคร ฉันถาม แต่เขาไม่ตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ ก่อนสายจะถูกตัดไปอย่างกระทันหัน ฉันยืนนิ่ง ในห้องที่เงียบสงัด เสียงหัวเราะนั้นยังดังก้องอยู่ในหัว ลมหายใจฉันเริ่มสั่น เพราะในวินาทีนั้นเอง ฉันรู้ว่าเรื่องนี้ ยังไม่จบเลยแม้แต่นิดเดียว ฉันค่อยๆวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไป มันคือความรู้สึกของการรู้ทัน ฉันหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เสียงฝนที่หยุดไปแล้วกลับกลายเป็นเพียงเสียงของความสงบ แสงแดดอ่อนลอดผ่านผ้าม่าน สาดลงบนโต๊ะทำงานราวกับสัญญาณจากฟ้า บอกให้ฉันรู้ว่า ถึงเวลาของการปิดฉาก ฉันเดินไปที่หน้าต่างมองลงไปยังลานจอดรถด้านล่าง ยามคนนั้น คนที่เคยไล่ฉันออกในวันแรก เขากำลังเก็บเศษใบไม้ที่ปลิวมาตามลม ยังคงทำงานด้วยใบหน้าเคร่งขรึมเหมือนเดิม ฉันยิ้มบางๆแล้วกดปุ่มโทรศัพท์ในโต๊ะ มิลินฝากแจ้งฝ่ายบุคคลให้ขึ้นเงินเดือนและต่อสัญญายามหน้าประตูให้ด้วยนะ เขาคือคนแรกที่ซื่อสัตย์ในวันที่ไม่มีใครจำฉันได้ เสียงปลายสายตอบรับด้วยความงุนงง แต่ฉันไม่อธิบายอะไรอีก เพราะบางเรื่อง ไม่ต้องพูดก็รู้ ฉันหยิบแฟ้มเอกสารสุดท้ายขึ้นมา แผนฟื้นฟูบริษัทที่ฉันเขียนด้วยลายมือตัวเองเมื่อคืน มันไม่ใช่แผนธุรกิจธรรมดา แต่เป็นแผนที่จะทำให้ทุกคนในบริษัทกลับมามีศักดิ์ศรี ฉันยืนตรงกลางห้องมองไปรอบๆอีกครั้ง ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่ในใจฉันไม่มีเงาของความแค้นเหลืออยู่แล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ มิลินเปิดเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม พี่อัญชัน ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะทุกคนรออยู่ที่ห้องประชุม ฉันพยักหน้า งั้นเราไปกันเถอะ เธอเปิดประตูให้ฉันก้าวออกจากห้องด้วยหัวใจที่มั่นคง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ในแต่ละก้าวคือจุดจบของความเจ็บปวด และคือจุดเริ่มต้นของความจริง เมื่อประตูห้องประชุมเปิดออก สายตาหลายคู่หันมามองฉันทันที บางคู่ตะลึงบางคู่ไม่เชื่อ แต่ฉันยิ้มให้พวกเขาอย่างสงบ ฉันกลับมา ฉันพูดด้วยเสียงชัดเจน ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อทำให้ที่นี่ กลับมาเป็นของทุกคนอีกครั้ง เสียงปรบมือดังขึ้นทีละน้อย จนกลายเป็นเสียงกึกก้องทั้งห้อง ในวินาทีนั้นเองฉันรู้ว่า ทุกสิ่งที่เคยพังพินาศกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ฉันหันไปมองนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าเปิดกว้าง ลมอุ่นพัดผ่านเข้ามา และในใจฉันมีเพียงคำเดียว อิสรภาพ เรื่องราวของฉันจบลงที่ตรงนี้ ไม่ใช่ด้วยความแค้น แต่ด้วยความเข้าใจ ว่าบางครั้งการถูกไล่ออกอาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่งดงามที่สุด